โอเค สวัสดีครับผม mrToufu Master นะผม NIKKE Goddess of Victory นะผมกลับมาอีกครั้งสำหรับ NIKKE Goddess of Victory นะผมนะ วันนี้เราอยู่กับตัวละคร Private นะผมตัวแจกของผู้เล่นเริ่มต้นนะผมนะ แต่ว่าต้องทำภารกิจนะผมนะ จริงๆ ตัวแจกของผู้เล่นเริ่มต้นตอนเปิดเซิร์ฟใหม่ๆจะมี 2 ตัวนะผมนะก็คือดีเซลกับ Private นะผมแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะรู้สึกว่าดีเซลจะแจกเข้ากล่องจดหมายนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ผมไล่ดูก่อนนะ กล่องจดหมายผมน่าจะหายไปแล้วนะ ใช่หายไปแล้วนะผม โอ้เสียใจ <laughs> เสียใจนะผมนะ รีได้ไหมไม่ได้นะผมนะ แล้วก็จะมีอีกตัวนึงก็คือเป็น Private นะแต่ว่า Private อาจจะต้องทำภารกิจ ของผู้เล่นใหม่นะผมเอ๊ะมันดูตรงไหนนะแป๊บนึงนะท่านผู้ชม อีเวนต์นะผมนะ อ๋อนี่ไงผมนี่เลย นี่ ทำภารกิจนะผมนะของผู้เล่นเริ่มต้นนะผมทำ70ภารกิจเพื่อรับรางวัลนะผมนี่เลยครับผมนะตัวละคร Private นะผมนะจริงๆตัวละคร Private เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายและก็ใช้งานดีนะผมนะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นเลย ที่ไม่มี SSR นะผมนะ ผมแนะนำให้ปั้นตัวนี้ไว้ได้เลยเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างจะ สามารถแบกท่านผู้ชมได้ในหลาย ๆ ด่าน แล้วก็สามารถต่อสู้ได้ดีในโหมด PVP นะครับผมซึ่งจริงๆอะ Private skill เขาดีนะ แล้วก็เป็นที่นิยมมากในโหมด PVP นะครับผมแต่เรามาดูดีกว่านะผมนะว่าทำไมมันถึงนิยมมากในโหมด PVP นะครับผมนะ มา let's go โอเค Private นะครับผมนะ ผมเองก็ปลด 3 ดาวมาได้นานแล้วล่ะ ผมปลด 3 ดาวได้นานแล้ว โอเคนะผมนะ Private เป็นตัวละครถือ Assault Rifle ความจุกระสุน 60 นัดนะผม reload 1 วินะผมนะ คลิปที่ผมใส่ไม่มีนะผมเพราะว่า
別にあなたに会いに来たわけじゃありません。
ผมเองอะปลดประจำการ Private เรียบร้อยแล้วเพราะว่า
会いたかったとかそんなんじゃないですから。
มีตัวละครที่ใช้งานได้ดีกว่า Private นะผมเลยปลดประจำการ Private แล้วผมไม่ได้ใช้งานเลยนะผมช่วงนี้ skill นะผม skill 1นะผมนะ เมื่อเข้าสู่ Burst Stream เพิ่มพลังโจมตี 20%นะผมเป็นเวลา 10 วิ ความเร็ว reload 35%เป็นเวลา 10 วิ ความจุกระสุนลดลง 50%เป็นเวลา 10 วิ จริงๆ skill นี้มีข้อเสียใหญ่ๆ ก็คือ ความจุกระสุนที่ลดลงนี่แหละครับผมนะ แต่ว่าไอความจุกระสุนที่ลดลงเนี่ย ต่อให้เราแบบว่า อัปเกรดเลเวลไปจนถึงเลเวล10 skill นี้ก็ยังคงตัวอยู่ที่ 50%เหมือนเดิมนะผมนะ นับเป็นข้อเสียไหม จริงๆ ผมนับเป็น ข้อเสียนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าจริงๆอ่ะตัวละคร Private reload แค่1วิครับผมนะ การที่จะแบบว่ากระสุนจาก 60 นัด ตัดเหลือ 30 นัด และ reload 1วิผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหามากนะผมนะ แต่จะมีปัญหาก็ตรง ไม่สามารถจับคู่กับสกาเลตได้เพราะว่าสกาเลต reload เขา 2.6 วิไง แล้วสกาเลตอ่ะ magazine เขามีแค่ 20 และการที่ตัด magazine สกาเลตเหลือ 10 นัด แล้วก็ reload Reload ไวขึ้นเนี่ยผมว่าเป็นมันจะทำให้ตัวสกาเลตอ่ะ ทำ damage ได้ช้าลงนะผมนะ skill 2นะผมส่งผลกับเป้าหมาย เมื่อกระสุนนัดสุดท้ายถูกเป้าหมายนะผมสร้าง damage เพิ่มเติม 66% แล้วก็ skill ย่อยนะผมนะ ส่งผลกับศัตรูที่ถูกกระสุนนัดสุดท้าย กับศัตรูที่ถูก stun นะผมนะพูดง่ายก็คือถ้าเกิดศัตรู stun อยู่เนี่ยแล้วกระสุนนัดสุดท้ายยิงโดนศัตรูที่ stun อยู่แต่โดน damage เพิ่มขึ้นอีก 841 นะผมซึ่งโอกาสออกของ skill เนี่ยค่อนข้างยากมันยากยังไงมาดู skill 3ครับผมนะ skill 3นะผม Burst Stream นะผมส่งผลกับศัตรูทั้งหมดนะผมสร้าง damage 353% นะผมนะ stun 3 วิ ซึ่งพูดง่ายๆคือใน 3 วิเนี่ย Private จำเป็นต้องยิงกระสุนนัดสุดท้ายให้โดนศัตรูตัวนั้นนะผมนะ skill ย่อยอันที่ 2 ถึงจะออกไอทำ damage 800 นะผมนะ นี่แหละครับผมนะจริงๆอ่ะ skill 3อ่ะมันจะดีได้กว่านี้ถ้าเกิดว่าทางผู้พัฒนาเขาปรับให้แบบว่า เพิ่ม damage ให้มันดีขึ้นแล้วก็เพิ่มระยะเวลา stun ให้เป็นสัก4 วิหรือ 5 วินะผมนะจริงๆ 3 วิอ่ะถ้าเกิดว่าสู้กับ ศัตรูทั่วไป 3 วิอ่ะถือว่า เร็วไปนะผมแต่ถ้าเกิดว่าลงโหมด PVP ถือว่านาน <laughs> ใน 3 วิในโหมด PVP ถือว่าชี้เป็นชี้ตายได้เลยนะผมนะโอเคประมาณนี้นะผมสำหรับ skill ของ Private นะผมนะ cube ที่ผมติดตั้งก็อย่างเหมือนอย่างที่บอกไปไม่มีนะผมแต่ว่าเราสามารถติดให้ได้ไหม cube ที่ผมแนะนำอ่ะ ความจุกระสุนเหรอไม่จำเป็นนะผมนะ เติมเกจ burst อันนี้ผมก็แนะนำเติมเกจ burst นะผมนะ ความเร็วชาร์จไม่จำเป็นนะผม Private ไม่ได้ชาร์จโจมตีนะผม reload 2 นัดไม่จำเป็นนะผมอันนี้เป็น cube สำหรับตัวลูกซองนะผมนะ reload 2 นัดไม่จำเป็นความเร็วในการ reload damage charge แม่นยำโอเคคลิปที่ผมจะแนะนำเป็นความเร็วโหลดนะผมนะผมคิดว่า โหลดไวไว้ก่อนน่าจะดีกว่านะ <laughs> จริงๆนะผมคิดว่าโหลดไวดีกว่านะผมนะ โอเคขอยืมหน่อยนะรูปี ติดให้เรียบร้อยนะผมนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทดสอบการจัดทีมดีกว่านะผมแต่ว่าผมจะไม่ไปที่ สนามซ้อมยิงของยูเนียนนะผมเราจะไปที่จู่โจมเดี่ยวนะผม เพราะผมเองยังไม่ได้เคลียร์ภารกิจของจู่โจมเดี่ยวเลยนะ โอเคผมได้ทำการเคลียร์ภารกิจจู่โจมเดี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม แต่ว่า มันสามารถลงซ้ำได้นะเพื่อที่จะเอาไอ้กล่องสีทองนี่นะผมนะเพื่อที่จะสุ่มหา ไอ้ตัวแบตเตอรี่นะผมไปอัปเกรด cube อีกทีนึงนะผมนะจริงๆผมก็ขาดไอ้ตัวนี้อีกอันนึงนะผมนะไอ้แบตเตอรี่ boost เนี่ย ขาดอีกแค่เนี่ยอันนี้ก็ขาด2ชิ้นนะผมนะ โอเคมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมขออนุญาตลงที่ ระดับที่5พอนะผมเพราะว่าจริงๆอ่ะ ระดับที่5 6 7เนี่ยมันให้ของรางวัลเท่ากันนะผมก็คือ2กล่องเหมือนกันนะผมเพราะงั้นผมเอาลงแบบง่ายสุดละกันเพื่อที่ทำให้ผมไม่ลำบากมากนะผมนะมาลุยดีกว่าผม โอเค มาเลยเจ้าภาพ ออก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 โอเค ในการจัดทีมนะผมจริงๆอ่ะ Private อ่ะจัดทีมไม่ยากนะผมนะจัดทีมเราจัดทีมแบบฟรีสไตล์ได้เลยนะผมนะเราจัดทีมแบบว่ามี volume 1 ตัว
オーケー、エキサイティングして準備完了しました。
มีแอดมี่ มี Private ก็ได้นะครับผมหรือมีอันนี้ตัวละครสมทบแล้วก็
私をお望みですか？指揮官の服を着ていってもいいですか？
นัวเพื่อที่จะเอา passive เพิ่มพลังโจมตี
ゲームをしに行くんですか？
17% คือเราจัดทีมนี้ก็ได้ คือ Private เป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากนะผมคือเราจัดทีมแบบไหนก็ได้เลยเพราะว่า ไม่ได้ยุ่งยากเท่ากับ A2 นะผมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ด้วยความสามารถของ Private เนี่ย skill burst ที่เขาบอกว่า เมื่อเข้าสู่ burst stream เนี่ยเพิ่มพลังโจมตี 20% เนี่ยผมถือว่า 20% เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะผมนะ 20% เนี่ย ทีนี้คือทีมที่ผมดีไซน์มาเนี่ยผมจะเอาเป็น A2 นะผมนะผมจะให้ A2 เป็นตัว damage หลักนะผมนะเพื่อที่จะให้ Private เนี่ยเป็นตัว sub damage นะผมแบบว่าพอย boost พลังให้กับ A2 นะผมนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวแรกที่ผมต้องการผมขอเป็น healer นะผม
ほら、元気出していきましょう。
เพราะผมเองกังวลอยู่ว่า ในสนามซ้อมยิงอ่ะบล็องตัวเดียวสามารถแบก damage เขาเรียกว่าอะไร heal A2 ทันนะผมแต่ว่าในสนามซ้อมยิงอ่ะ damage ของศัตรูที่ทำกับเราคือ1นะผมนะโดยถ้าเกิดว่าเราไปตีข้างนอกอ่ะเราคือในตอนทำคลิปอะผมลืมคิดถึงปัจจัยภายนอกที่ว่า บอสใช้ท่าหมู่บอสใช้ท่า stun หรือโดนตัวละครกิกกี้โจมตีและแบบเลือดลดนะคือผมลืมคิดตรงจุดนั้นนะผมนะเพราะงั้นคือผมเลยจำเป็นต้องใส่เปปเปอร์เข้าไป1ตัวเพื่อที่จะ heal นะผมนะตัวที่2ครับผมบล็องนะผมนะ
デートですか？じゃあ私と一緒にしましょう。
ตัวที่3เดี๋ยวนะบล็องไม่ได้สิ สักครู่นะท่านผู้ชม ถ้าใส่บ้องไปใช่ไหม
デートですか？
บ้องอาจจะ
じゃあ私と一緒にしましょう。
บ้องจะ cooldown 60 วิแต่ถ้าเกิดต้องคู่กับนัว
ゲームをしに行くんですか？
แล้วก็ทรงนี้
私をお望みですか？
แล้วก็ แบบนี้
戦闘か。
โอเคได้อยู่
任せろ。
<laughs> ได้อยู่เพราะทีมนี้ได้อยู่แต่ว่าในการเล่นครั้งแรกผมต้องกดมือก่อนเพื่อที่จะให้ A2 ทำ damage ก่อนนะเขาเรียกว่าเข้าสู่ burst stream ก่อนนะผมที่เหลือผมจะปล่อย auto นะผมนะ โดยที่จะให้
私をお望みですか？
Private burst 2นะผมแล้วก็ run นัวเป็น burst 3จากนั้นก็
ゲームをしに行くんですか？
burst stream ก็จะวนอยู่แค่2ตัวนี้นะผมวนกันอยู่2ตัวนะผมนะโอเคประมาณนี้นะผมนะซึ่งโดยปกติอ่ะตอนผมลงจู่โจมเดี๋ยวผมจะไม่ใช้เป็น Private นะผมจะใช้เป็น โมเดเนียนะผม เพราะว่าโมเดเนียทำ damage ไวนะผมนะ
指揮官の服を着ていってもいいですか？
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือคลิปนี้เราเป็น Private นะผมนะ
私をお望みですか？
ผมเองก็อยากจะลองเอา Private มา buff damage ให้กับ A2 เหมือนกันนะผมเพราะจริงๆอ่ะตอนลง Union นะ A2 ไหวนะ ไหวแต่จำเป็นต้องมี healer 2ตัวนะผมมาลุย จัดมา คิดว่าน่าจะไหวนะไม่กลัวว่าเพราะว่าจู่โจมเดี่ยวรอบเนี่ยบอสไม่ค่อยยากนะผมนะ ค่อนข้างง่ายเลยล่ะ โอเคผมปิด auto ก่อน เมาส์ผมอยู่ไหนเนี่ย
諦めてはダメです。
ปึ๊บ
ブランとノワールの正体。
แล้วก็ให้ A2 burst นะครับผมปึ๊บสมมติกด auto เลย
喜びすぎましたね。
แต่ว่าบอสตัวเนี่ยจำเป็นต้อง คอยสังเกตดีๆเพราะว่าเราต้องกดแบบว่า จุดขัดจังหวะด้วยนะผมนะถ้าเกิดไม่กดจุดขัดจังหวะของเขาอ่ะ ก็เจ็บอยู่ครับผมเจ็บอยู่ ถึงแม้ผมจะบอกว่ามันง่ายก็ตามนะผมนะแต่ก็ต้องระวังตัวอยู่ดี
諦めてはダメです。ブランとノワールの正体。
ปิง
前方に向け
มา
爆撃。もっともっと絶対に倒せます。
แต่จริงๆอะ skill stun ของ Private มันใช้ไม่ได้ผลกับพวกบอสใหญ่แบบนี้นะผมนะ
焦りは禁物です。
และสังเกตได้ว่าบอสยังขยับเขยื้อนได้อยู่เลยนะผมนะมีผล stun ของเขาไม่มีผลเลย เนี่ยผมนะจุดขัดจังหวะ
リロード。
จำเป็นต้องขัดจังหวะนะถ้าเกิดไม่ขัดจังหวะคือตัวละครที่โดน
諦めてはダメです。
stun อยู่จะโดน damage แบบหนักเลย
私がブランとノワールのショータイム。ノワールとブランのショータイムです。壊してやる。
โอเคมา ปิง เฮ้ยเมาส์อยู่ไหนวะ โอเคทัน
もう一度行きましょう。
ผมหาเมาส์ไม่ค่อยเจอเนี่ยขนาดผมเปลี่ยนสีเมาส์ให้มันชัดขึ้นแล้วนะ ขยายเมาส์ด้วยล่ะ หรือสายตาผมเริ่มไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะผมนะ เอานิดหน่อยเอานิดหน่อย
諦めてはダメです。
ไอเนี่ยไอรีไฟเนี่ย
ブランとノワールのショータイム。前方に向け爆撃開始。
มาละ ก่อมาละ
もっと早くもっと強く、
ทำลายทำลายซะ
休むことなく撃つのです。
โอเค ก่อแตกแล้วก็ทำลายยิงขึ้นยิงด้วยทรายเนี่ยเรียบร้อย reload ไวนะผมนะเพราะว่าผมใส่นี่ให้นะผม เรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มความเร็วในการ reload 20% นะผมเป็นคิว
もう一度行きましょう。
ส่วน A2 เนี่ยผมใส่เป็นไอ้นี่นะผมคิวเร่งเกจ burst นะผมนะ
ノワールのショータイム。もっともっと絶対に倒せます。
โอเค จะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้นี้ของ A2 ทำงานนะผมนะ burst skill เขาทำงานเพราะว่า
焦りは禁物。
เติมเกจ burst ไวจัดนะผม cooldown ของตัว burst 3อ่ะ2ตัวแรกอย่างไคเวตี้กับนัวมันรีไม่ทันนะผมนะ เปปเปอร์ก็รีไม่ทันเหมือนกันนะผมเพราะว่า
諦めてはダメです。
รีเกจ burst ไวจัดนะผม
ブランとノワールのショータイム。前方に向け
โอเคมา
爆撃開始。早くもっと強く、休むことなく撃つのです。
ทำลายปืนเขียวก่อน เอาปืนก่อนเลย อย่าให้มันยิงผมไอ้ปืนนี้มันแรง ค่อนข้างปล่อย auto ได้เลยนะครับเนี่ยทีมนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะจัดการบอสได้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะได้แหละ
諦めてはダメです。
ทำอะไรก็
ブランとノワールのショータ イム。
ใช้ sup team เอาได้นะผมนะ
ノワールとブランのショータイム。
มาเก็บเลือดบอสอีกทีนึง
もっともっと絶対に倒せます。
โอเคเหลือ 28ล้านนะผมเลือดบอส
もう一度行きましょう。
เกต burst มาไม่ทัน เป็นมอลเปเปอร์บอกไอ้ cooldown ไม่ทันโว้ย
諦めてはダメです。
โอเคมาปิง
ブランとノワールの正体を前方に向け
แล้วก็พาเวตตี้
爆撃もっともっと
ลิซ่ายิงเรียบร้อย
絶対に倒せます。
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงยิงยิงอย่างนี้ อันนี้ยิงยิงยิงเออทันอยู่
リロード。お姉ちゃんは私が守るから。
17 วิกับเลือดอีก2 ล้านทันแหละ
焦りは禁物です。諦めてはダメです。ブランとノワールの正体も、ノワールとブランの正体も。
skill burst มาไม่ทันนะผมนะสลับตัว burst 3ตัวแรก
喜びすぎましたね。
โอเคนะผมก็เรียบร้อยนะผมเราทำลายอยู่ เกือบไม่เวลาเกือบหมดแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
勝利しました。
โอเค
当然の結果です。
ถือว่าใช้ได้นะผมนะเรามาดู damage กันดีกว่านะผมนะ <laughs> จริงๆมันทำลายสถิติที่ผมทำไว้นะ เพราะปกติผมอย่างที่ผมบอกไปคือผมจะใช้เป็นตัวนี่ไงเขาเรียกว่าโมเดอร์เนียมายิง damage แต่กลายเป็นว่าพอผมเปลี่ยนเป็น Private ปุ๊บกลายเป็นว่าตัวปกติอะตอนที่ว่าเป็นโมเดอร์เนียอยู่อะ A2 ผมจะทำ damage อยู่ได้ 80 ล้านกว่านะ80 ล้านกว่า แต่พอเปลี่ยนเป็น Private ปุ๊บ A2 ผมทำ damage 98 ล้านนะครับผมนะ จริงๆ ทีมนี้ค่อนข้างจะ work พอสมควรเลยนะ ทีมนี้ค่อนข้างจะ work พอสมควรเลย เพราะว่ามันสามารถแบบว่าดึงศักยภาพของ A2 ออกมาได้แบบสูงสูงสูงแบบสูงเชี่ยๆเลย คือเกินความคาดหมายของผมมากๆเลยอะจริงๆนะ เพราะว่าโดยปกติอย่างที่ผมเคยบอกไปคือตอนจัดทีมเป็นโมเดอร์เนียกับนัวเนี่ยทำได้แค่ 80 ล้านผมนี่ขึ้นไป 98 ล้านเกือบ100 ล้านนะผมโหเอาเรื่องนะเนี่ย จริงๆนะผมเนี่ย <laughs> เผลอๆผมอาจจะได้ทีมรูปแบบใหม่ก็ได้นะผมนะคือเนี่ยผมยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ย ถ้าผมจัดทีมมาทรงเนี่ยแล้วมันดีเนี่ยผมว่าผมสามารถเอาทีมเนี่ยเป็นทีมหลักของผมได้เลยนะ ผมไม่ได้พูดเล่นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือจำเป็นต้องมี healer 2ตัวเหมือนเดิมนะผมเพราะว่า ผมเองก็กังวลกลัวว่า จะรีเลือดให้ A2 ไม่ทันนะผมนะเพราะงั้นก็เหนียวๆไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แรงกว่านี้อีกอะสามารถทำได้นะจริงๆนะผมสามารถทำให้มันแรงกว่านี้ได้อีกนะผมโดยการเปลี่ยนจากเปเปอร์ เป็นลิเตอร์เพราะว่าลิเตอร์อะลิเตอร์ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมออกไปดูให้แล้วกันนะผมนะลิเตอร์เป็น ตัวละคร top tier ระดับ 3S หรือ triple เขาเรียกว่า 2S นะผมนะ จริงๆลิเตอร์เป็นตัวละครที่ buff damage ได้ดีมากๆเลยนะผมนะด้วย skill burst ที่ 3 ของเขาอะนะครับผมนะส่งผลกับพันธมิตรทั้งหมดเพิ่มพลังโจมตี 59% เป็นเวลา 5 วินะครับผมนะ ถือว่าใช้ได้นะครับผมนะถ้าเกิดว่าผมแต่ผมเองก็ไม่กล้าเสี่ยงเหมือนกันแต่ก็อยากลองเหมือนกันนะผมลองดูไหม <laughs> ลองดูไหม ลองดูดีกว่านะผมนะแต่ว่าเหมือนเดิมต้องมี private เหมือนเดิมนะผมมาจู่โจมเดียว จริงๆผมผ่านไปแล้วนะผมสามารถคลิกผ่านได้เลยนะผมแต่ว่าตอนนี้ผมขอลองอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะผมนะ แต่ผมกลัวว่า จะรีเลือดให้กับ A2 ไม่ทันแต่ไม่เป็นไรลองดูนะผมนะไม่ทันก็ไม่เป็นไรคิดว่าเป็นการทดลองนะผมเอามาเลยมา
戦闘には自信がないが、
ประมาณนี้
任せなさい。
โอเค ลองดูนะผมนะไม่รู้ว่าจะทำ damage ได้มากกว่า98ล้านหรือเปล่านะผมนะไอ้นี่มันคลิป Private เนี่ยมันใช่คลิป A2 เนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะผมนะตัวเอกของเราคงเป็น Private เหมือนเดิมนะผม ตาแรกกดมือครับผมนะ เกต burst มาไวมากอะ ปิง ตัวนี้
ブランとノワールのショー
แล้วก็ burst แล้วกด auto ไปเลยครับผม
幸運を信じて投げましょう。
ขอให้ทันนะ ผมเองก็กลัวเหมือนกันว่า จะรีเลือด A2 ไม่ทันนี่แหละ เพราะอย่างที่บอกไปคือมันมีปัจจัยรอบนอกด้วยไงแบบว่าโดน damage บอสอะไรประมาณเนี่ย มาลิเตอร์
ブランとノワールのショー
จริงๆถ้าเกิดลิเตอร์กด burst ครบ 3ครั้งอ่ะก็จะมี passive เพิ่ม
前方に向け爆撃開始。
damage เหมือนกันนะ เพิ่มพลังโจมตีนั่นแหละประมาณ 9% แล้วก็5วิเหมือนเดิมนะผม ผมหาเมาส์ตัวเองก่อน น่าจะมี quick time event ขึ้นในไม่ช้า ถ้าเกิดปล่อยหนวดปุ๊บเตรียมกดแล้วผมเตรียมกดแล้ว โอเค ให้ตายสิ บองโดนตันอยู่นะผม เร็วๆบอง
ノワールのショー
รีเลือดหน่อย
ノワールとブランのショータイムです。壊してやる。
แอบเป็นห่วง A2 เนี่ยเพราะผมกลัวว่ารีเลือดไม่ทันไง โอ้เลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว
ブランとノワールのショータイム。前方に向け
มา ปิง
爆撃。
ไพวตี้ยิง
もっと早くもっと強く、休むことなく撃つのです。
เอา quick time event อีกแล้วอ่ะ โอเค
焦りは禁物です。
ใช้คำว่าผมใช้คำว่า quick time event แล้วเนี่ย ผมต้องคอยหาเมาส์ตัวเองนี่แหละมา อีกรอบนึง
ブランとノワールのショータイムです。
แต่ก็ยังถือว่าทันอยู่นะ
ノワールとブランのショータイムです。
จริงๆบ้องผม up skill ค่อนข้างจะเกือบเต็มนะใช้คำว่าเกือบเต็มแล้วอ่ะ สู้เด้อ แต่ลิเตอร์ซ่อมกำบังได้นะครับผมนะ
ブランとノワールのショータイム。
ปิงโอเรียบร้อยกำบังของไพเวตี้กลับมาเต็มนะผมเมื่อกี้นี้ผมเห็นไพเวตกำบังของไพเวตี้ลดลงเลือดลดลงมานิดนึงนะผมนะ
前方に向け爆撃開始。
นายช่างใหญ่ก็อย่างเงี้ยแหละ
ブランとノワールのショータイム。ノワールとブランのショータイムです。
จัดการปืนเขียวด้วย นั่นแหละโอเค
信じて投げましょう。
แล้วก็ปล่อย auto ต่อเลยครับผม
もう一度行きましょう。
อุ้ยแอบทำเวลาดีกว่าเนี่ย จริงๆเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นเนี่ยทำเวลาดีกว่าเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยคือ เวลาเกือบหมดนะผมถึงจัดการบอสได้แต่ตอนนี้คือ12ล้านแล้วอ่ะ
ブランとノワールのショータイム。前方に向け
เฮ้ย damage ต้องถึง100ล้านแน่ๆเลย โอ้โหเอาเรื่อง
焦りは禁物です。
2 ล้านแล้ว หมดปึ๊บ จริงๆโอ้โหเวลาไวเอาเรื่องนะเมื่อกี้นี้เวลาเกือบหมดนะผมไอตาแรกอะแต่ตอนนี้เวลาเหลืออีก50 วิกว่านะผมนะ
勝利しました。当然の結果です。
มาดู damage กันดีกว่า ปึ๊บ โหเอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องอะถึง100 ล้านนะผมแต่ว่ามันต่างกันแค่2 ล้านนะจริงๆต่างกัน2 ล้านแหละแต่ว่า damage ของนัวค่อนข้างจะเห็นผลกันอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะผมก็ถือว่าดีแหละ สามารถจัดทีมนี้ได้เลย2ทีมเนี่ยแนะนำได้เลยนะผมนะ สำหรับทีมนี้เลยทีมแบบ damage แบบดึงแบบ A2 เอ้ยเดี๋ยวนะสรุปแล้วนี่ผมทำคลิป Private หรือ A2 วะเนี่ย อะไรครับเนี่ย นี่ผมมาทำคลิป Private นะผมไม่ได้มาทำคลิป A2 เนี่ยโอเค เฮ้ยแต่ผมไม่ได้ไอตัวที่ผม <laughs> ไอนี่ที่ผมอยากได้เลยอะไอสีเขียวของผมอะ
ボルトと私の勝利じゃ。
นี่ไงครบแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่อันนี้อีกอันนึงโอ้จบแล้ว โอเคนะผมก็ประมาณนี้สำหรับ Nikke Goddess of Victory นะผมสำหรับการแนะนำตัวละคร Private นะผมนะจริงๆ Private ตัวละครที่ดีดีเลยแหละการ buff damage นะผมนะคลิปนี้เห็นผลชัดเจนมากเลยจริงๆผมเมินตัวละครนี้ไปแล้วนะเพราะว่าผมจะใช้เป็นตัวอื่นอย่างประเภทแบบว่า สกาเลตหรือ โมเดอร์เนียนะผมนะเพราะว่าจริงๆอะสกาเลตกับโมเดอร์เนียเป็นตัวละคร damage หลักของผมนะแต่ผมลืมนึกถึง Private ไปเลยว่าPrivate burst skill ของเขาคือการ buff damage นะผมนะ จะใช้งานดีแต่ว่าข้อเสียของเขามีไหมก็จริงๆข้อเสียก็มีแต่ว่าเป็นข้อเสียที่ไม่ได้ใหญ่โตมากนะผมคือความจุกระสุนลดลงนะผมนะแต่ว่า สมดุลมาด้วยความที่ว่า reload ไวขึ้น 35% นะผมจริงๆอะถ้าเกิดว่าผม up skill เนี่ยไปจนถึงเลเวล10อะ ผมดูดีกว่านะผมนะว่า skill level 10จะ reload ไวขึ้นเท่าไหร่นะผม มา ขอดูหน่อยนะ 50% นะผมโห reload ไวขึ้น 50% พูดง่ายๆก็คือจาก1วินาทีก็จะเหลือเป็นครึ่งวินาทีนะผมนะโหถือว่าดีนะดีดีอยู่เลยใช้ว่าดีเลยอะดีทั้งในโหมด PVP แล้วก็ เป็นตัวเพิ่ม damage ให้กับ A2 นะผมถือว่าใช้ได้เลยนะผมสำหรับตัวละคร Private นะผมนะโอเคนะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับนิเกะนะผมนะก็ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือข้อมูลไม่ถูกต้องหรือพูดมั่วไปหน่อยใส่ความรู้สึกมากเกินไปอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่ามีข้อมูลโต้แย้งยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ผมอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม ลาท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
見たいんだったらお好きにどうぞ。その代わり、私もあなたを見させてもらいます。
ซุนเดเรนะเราเนี่ย